เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย ปรับกล่องจักหน่อยครับ โอเค มา มื้อนี้มาช้ามากมาก คือว่ามันติดธุระครับ ติดธุระ ยุ่ง ยุ่งอยู่ครับ ก็มาลงเป็นแนวทางนะครับ แนวทางเนาะ แนวทางตัวเลือก แนวทางตัวเลือก ให้ท่านผู้ชมครับ เป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งกับตัวเลขหวยฮานอย หวยลาว วันนี้มีลาวนำเด้อครับ มื้อนี้มันเป็นวันพฤหัส ลาวพัฒนานะ ลาว 2 ทุ่มครึ่ง ลาวเวียงจันทน์ ลาวพัฒนานะครับผม มื้อวานนี้กะพอได้ยิ้มเด้อครับ พอได้ยิ้ม กับแนวทางของเฮา พอได้ยิ้มแหน่จักหน่อยแล้ว จากที่แบบว่าบ่เข้าเนาะ ก็พอได้ยิ้มตัวแดง แต่ว่าถ้าจะให้ดีมันต้องเข้าสามตัวเนาะ แต่ว่าสามตัวเฮาก็บ่ทันได้เข้าอยู่ครับ ก็มื้อนี้ก็เสร็จแล้วกับการออกจากงาน โอ้ย หนูอย่ามาใกล้กล้อง เสร็จแล้วกับการได้ออกจากงานแล้วนะครับ คือว่า แต่ว่าโรงงานเขาก็แจ้งว่าวันที่ อย่าใกล้กัน อย่าไปสู้กัน วันที่ 1 ค่อยไปแจ้ง ค่อยไปแจ้งกรมแรงงาน ช่วงนี้ก็ 3-4 มื้อนี้ก็ต้องกลับบ้านก่อน หรือว่าจั่งใดนี่แหละครับ แต่จะขึ้นมาอีก มาแจ้งกรมแรงงานอีกครั้งหนึ่งคือวันที่ 1 เพราะว่าโรงงานได้แจ้งไว้ หลังวันที่ 1 เป็นต้นไป ถึงจะไปดำเนินการที่กรมแรงงานได้ อย่าไปทางอื่นเลย จริงๆ เลยนะเราเนี่ยนะ จะมาแกล้งกันนะครับ มันจะตีกันนะ เอาแมวไปโผดวัดให้แน่ มันหลาย มันจิเลี้ยงบ่ไหวนี่ มันอ้วนแล้ว อ้วนคักอ้วนแน่ ไหนมาดูดิลูกว่ามันอ้วนจริงๆ ไหมเรา ฮะ มันใครจะไปเลี้ยงมันได้เนี่ย ฮะ กินข้าวนี่หม้อสองหม้อเนี่ยฮะ บุ้ย ใครจะไปเลี้ยงมันได้นี่พุ้นนะ มันโตใหญ่เด้อครับนี่นะ หนัก 10 กิโลพุ้นละมั้งเนี่ย บักดำเนี่ย ฮะ นี่เงิน มันจะไปไหนพวด ไป มา แนวทางตัวเลขครับ มื้อวานนี้ครับ ออกตัวแดงนะครับฮานอยพิเศษ 331 ตัวแดงเฮาเลย ล่างออก 61 เฮามี 91 บ่ ออก 61 61 นี่มาสองน้อยเลยนะครับ ก็ถ้าเข้าแล้วก็หยุดเนาะ หยุดเอาไว้ก่อน ถึงจะได้ 2 บาท 3 บาทก็ยังดีครับ พอได้เอาทุนคืนของเฮาก่อนครับ จากที่มันอาจจะหลุดไปสองมื้อเนาะ เจาะบ่เข้า ฮานอยปกติออก 036 36 เข้าเจาะเข้าอยู่เด้อครับ ล่างออก 61 61 นี่ตัวเก่า มาสองน้อยเลยครับ ส่วน VIP 869 ล่างออก 22 ไม่มาครับผม 22 นี่บ่มาครับ คนละทางครับ มา มื้อนี้อาจจะลาว มื้อนี้อาจจะล่าหุ้น อาจจะมันสายไปแล้วเนาะ มาตอน 5 โมง มาตอน 5 โมงกว่าแล้วครับ ตอนลงนี่กำลังอัดนี่ก็คือ 5 โมงเช้าแล้ว มันไปได้ครึ่งทางแล้วมั้งครับ ล่าหุ้นนี่ หรือว่าเป็นแนวทางไว้ก่อนก็แล้วครับ ถ้าผู้ใดทันเนาะ 3 กับ 5 เด้อมื้อนี้ วันที่ 26 พฤศจิกายน วันพฤหัส ล่าหุ้น 3 กับ 5 จัดไปครับ ตัวเด่น บ่มาก็ตาม เข้าก็หยุด ประมาณนี้ครับผม ล่าหุ้นของเฮา มาต่อกันเลยครับ กับฮานอย ลาว บวกฮานอยประจำงวดวันที่ 26 พฤศจิกายน มื้อนี้ล่ะครับผม มื้อนี้ล่ะ ตัวเด่นครับ ตัวเด่น ตัวเด่นสองตัวคำนวณได้ 7 กับ 5 เด้อครับ ตัวเด่นเฮาได้ 7 กับ 5 มา ตัวเด่น ตัวเน้น ตัวแดง ตัวเน้น ตัวแดง 75 76 ตัวแดงครับ ตัวเน้น 75 76 7 จับคู่มาก็จะมี 74 79 ตัวกันครับ 64 92 75 76 74 79 64 92 ตัวกันครับ แต่ผู้ใดมักในแนวทางทางช่องเฮา ก็ จัดไปครับ จัดไปเนาะ เลขก็ต้องมีเขามีหลุดธรรมดานะครับผม เขาได้ก็หลุดได้ เนาะประมาณนี้นะครับหลุดได้ก็เขาได้เราต้องคิดข้อนี้ไว้ครับให้กำลังใจครับให้กำลังใจกันไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเป็นแนวเป็นกำลังใจกับทางช่อง ก็เบิ่งกันไปครับเบิ่งกันไปยาวๆนะครับผม เขาได้ก็หลุดได้หลุดได้ก็เขาได้ เมื่อนี้หลุดมื้ออื่นเฮาต้องเข้าประมาณนี้ครับเป็นแนวทาง ถ้า ตามอาจารย์ดังๆก็อย่าตามหลายอาจารย์นะครับ มักตัวใดชอบตัวใด บางที่เลขที่มักอาจจะบ่ออกเลขที่ชอบก็บ่ออก เฮาก็บ่ต้องเลือกซื้อนะครับเลือกซื้อมันอาจจะบ่เสมอไปนะครับถ้าเป็นรูดตัวเด่นมันกะ ชั่วกว่านะครับความรูดเนาะ มา ต่อกันเลยครับกับ5 จับคู่มากก็จะมี50 52 58ตัวกันครับ60 63 50 52 58 60 63ตัวกันนะครับ60 63พูดมันกำลังจะสู้กันแล้วสองตัวนี้ จริงๆเลยนะ มา ต่อกันเลยครับ เบิ่งกำลังข้างหลังกำลังจะสู้กันอีกครับ จับ3ตัว7 5 7 4 7 6 3 5 0 6 6 0นี่แหละครับจับ3ตัวเนาะ3ตัวตรงมานะวันนี้ต้องมานะครับผมเนาะ ให้กำลังใจครับ ให้กำลังใจเบิ้ง2ตัวกำลังแล้วกำลังจะสู้กันแล้วครับผม เอา อะไรลูกมานี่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 อย่าไปใกล้กัน แยกออกจากกัน พี่กับน้อง เอากันตลอดแล้วครับ มา ก็ได้ฝากกำลังใจกันไปฝากคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามไว้ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆ ฝากช่องน้ำนะครับผมฝากช่องฝากดู ด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าทิ้งกันเด้อครับผมกับการออกงานแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า